ผัดพริกแกงถั่วหมูกรอบเป็นอีกเมนูโปรดของพี่โต้งนะคะ ชวนทุกคนมาทำด้วยกันค่ะ เราจะลวกถั่วฝักยาวในน้ำร้อนๆแบบนี้ซะก่อนเพื่อให้เขาสุกไปสักประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะพักไว้นะคะ เตรียมไว้ก่อนค่ะ เพราะเวลาผัดหมูกรอบเราจะได้ไม่นิ่มเกินไปนั่นเอง มีพริกแกงแล้วก็มีใบมะกรูดที่เราเตรียมไว้นะคะ อันดับแรกเราจะผัดพริกแกงเผ็ดของเราในน้ำมันแบบนี้ค่ะ ผัดไปเรื่อยๆให้เขาหอมๆนะคะ พอเขาเริ่มหอมแล้วเราก็จะใส่หมูกรอบที่เราเตรียมหั่นไว้ลงไป หลังจากนั้นก็ใส่ถั่วฝักยาวที่เราลวกไว้แล้วลงไปค่ะ แล้วก็ผัดเขาเร็วๆแบบนี้ แล้วก็ปรุงรสตามที่เราชอบ พี่โต้งก็จะใส่ซอสน้ำมันหอย ใส่น้ำปลาเล็กน้อย และเมนูนี้จะต้องมีตัดหวานนิดนึงด้วยค่ะ แอบเติมน้ำลงไปอีกนิดนึงนะคะ จะได้ไม่แห้งเกินไปค่ะหลังจากนั้นก็ผัดเขาไปเรื่อยๆ ให้หอมๆแบบนี้เลย สุดท้ายก็จะใส่ด้วยใบมะกรูดเยอะๆแบบนี้เลยค่ะ เขาก็จะมีกลิ่นของผัดพริกแกงที่หอมใบมะกรูดมากๆเลยค่ะ เมนูนี้เมื่อกินกับข้าวร้อนๆ ก็จะอร่อยอีกตามเคยค่ะ เป็นเมนูที่พี่โต้งโปรดปรานมาก แล้วก็จะชอบมากถ้าใช้หมูกรอบนะคะ เวลาเคี้ยวก็จะกรุบๆดีค่ะ แต่บางคนก็จะใช้หมูสามชั้นนะคะ ไปจัดเสิร์ฟกันค่ะ ได้เหมือนกันค่ะ